สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายคือผู้ทุกคนสวัสดีซีช่างน้อยพาเพลิน ครับผมสวัสดีตอนแรกตอนนี้กำลังติดตั้งกระจกครับพี่น้อง ติดตั้งกระจกหอพักเสร็จทุกห้องแล้วนะครับผมโอ้สุดยอดมากพี่น้อง นี่ตาแบบงามๆครับผมนะครับ ติดเสร็จหมดทุกห้องแล้วนะครับผม กระจกหอพักทีมงานแสงทองฟินแลนด์ ติดวันเดียวเสร็จหมดแล้วนะครับติดวันเดียว เพราะว่าเพิ่นวัดไปแล้วพี่น้องวัดไว้หมดแล้วนะครับผม ติดเสร็จหมดแล้วโอ้เปิดง่ายมาก อย่างหนานะครับผมอย่างหนา ล็อกง่ายพร้อม ติดเสร็จทุกห้องแล้วข้างหน้าทั้งหลังคือเต็มเสร็จหมดแล้วนะครับผม อลังการงานสร้างมากโอ้อย่างนอกเนาะ ยอดบ่ยอดเขาบ่ อันนี้คือห้องประตูด้านหลังครับพี่น้อง ประตูด้านหลัง ล็อก เรียบร้อยนะครับเรียบร้อย โอ้หนาอยู่พี่น้องหนาอยู่เลย หนาอยู่หนาดู โอเคอยู่ครับผมโอเค มาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับผมตอนนี้ติดไฟเดินไฟแล้วเบ่แล้วเนาะสร้างเนาะ แล้วก็กระจกก็แล้วเบ่ล่ะเนาะ กระจกก็เสร็จหมดแล้ว แล้วตัวข้างหน้านะครับเนาะ ก็คือเร็วแท้เห็นแกมาส่องใบเพราะว่ามันนั่นเฮ็ดโค้งไปหมดแล้วเนาะแม่นบ่ อันนี้เพิ่นติดมือเดียวครับผมนี่ ประตูหน้าต่างและด้านหน้าด้านหลังคือติดวันเดียวไม่ถึงประมาณบ่เกินบ่ 3-4 ชั่วโมงนึงบ่ ข้าวเดียวแล้ว เห็นขี่มาอยู่เห็นมันขี่ผ่านอยู่ ว่าเบิ่งเพิ่นติดตั้งกระจกหอดใส่นอกแล้วล่ะพี่น้อง ยิงซิลิโคนเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะ เพราะว่าเพิ่นวัดโค้งวัดหยังไว้ครับผมเพิ่นเขียนเบอร์ไว้พอดูครับว่าห้องนี้ขนาดไหนขนาดไหนครับพี่น้อง นี่ครับโอ้งามงามงามพี่น้องงามงาม ทีมงานเท่ากับจิตใหญ่ลงมาอยู่ครับพี่น้องเดี๋ยวรอมือล่อเลิกล่อแช่กันผมว่าจะลงมาเมื่อใดครับผม นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับฝั่งนี้โอ้ ยอดตัวนี้ของแท้ตัวนี้ นี่ครับ ติดกระจกแล้วก็งามนะพี่น้องเนาะนะ ติดกระจกแล้วก็สวยงามมากนะครับเหลือแต่ยิงซิลิโคนครับผมเหลือยิงซิลิโคนนิดหน่อยนะครับผม ด้านหลังก็ยิงเรียบร้อยแล้วเบิดละ เสร็จหมดแล้วนะครับ หนาอยู่ด้วยพี่น้องมาบางนะครับผม เป็นโลดำโลดำในแพงเยอะนะครับโลดำ ประตูหน้าบ้านช่างเราเป็นโลดำเหมือนกันครับผม โลดำหนาโลดำหนานะครับ โลดำอย่างหนาเลย ยั่งตาเดินสายไฟมาวันนี้พี่น้องเดินสายไฟมาจาก สระว่ายน้ำครับผม เดินสายไฟมาจากสระว่ายน้ำก็จะมาเขาเพราะว่าสร้างไฟเพิ่นเดินไฟเรียบร้อยแล้ว นั่นจะเดินสายไฟมาเขาเดินสายใหญ่พี่น้องเดินสายเมียนใหญ่มากนะสร้างเนาะ
ครับผมเหลือแต่เขา
เพราะว่าตู้ระบบเป็นยุ่งนี่ครับผมตู้ระบบเราจะใส่ไว้ตรงนี้นะครับ ตู้ระบบใหญ่ ตอนนี้บรรยากาศก็ดีครับผม ครับ ตู้เราอยู่ตรงนู้นจะอยู่ตรงนี้นะครับผมตู้ใหญ่ นะครับพี่น้องตู้คือว่าสวิตช์ปิดเปิดครับผมสวิตช์ปิดเปิดนะครับ มันเป็นอันนั้นเบเกอร์ครับพี่น้องเป็นเบเกอร์แล้วก็จะเอาสายไฟเขามาเนี่ยผมสายไฟเข้าบนนี้คือเข้าทุกสายนะครับผม ยินไปเสียว่าจะเดินไฟมาจากตะผุดพี่น้องมาจะเดินสายไฟมาจาก สายน้ำก็จะเอาเสาไฟมาครับพี่น้องก็จะมาขาดนี่ครับผม ก็จะเดินมาเส้นนี้แหละครับพี่น้องเดินมาเส้นนี้แหละเส้นต้นม่วงครับผมนี่จะเดินมานี่แหละมีเสาไฟอยู่ตรงนี้ครับพี่น้อง ครับมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้อง โอ้เอาเงี้ยยังแซ่น อีกเดือนบ่ มันกินอยู่เนี่ย สร้างเห็ด สร้างเห็ดสระว่ายน้ำพี่น้องมาใส่เบ็ด ใส่เบ็ดใส่เบ็ด จะพาไปเบิ่งด้านหลังครับผมด้านหลังนะครับ ด้านหลังหอพักที่คือว่าไว้ง่ายติดกระจกแล้วเบิดแล้วพี่น้องติดกระจกเสร็จหมดแล้วนะครับ นี่ครับผมเสร็จหมดแล้ว ว้าว งามแล้วพี่น้องเนาะ สวยงามมากนะครับผมสวยงามมาก ท่านเด็กก็ยิงซิลิโคนแล้วเบิดแล้วครับผมยิงซิลิโคนเสร็จหมดแล้วครับแห้งแล้วครับ แห้งแล้วแห้งแล้ว เป็นกระจกโลดำโลหนานะครับหนากับว่าไม่ว่าหนาคักหนาแบบว่าหนากลางๆพี่น้องหนาแบบกลางๆนะครับผมไม่หนามากเท่าไหร่นะโอเคก็โอเคครับผม ครับ เดี๋ยวทาสีเลยไปแล้วกะสีย่างตะเฮ็ดข้างหลังนะครับเนาะเทปูนเทหยังหมองตากผ้าแต่ยังทีมงานครับพี่น้องก็เดี๋ยวจะเก็บอีกรอบนึงครับพี่น้องครับอยู่ข้างกลางหอพักครับผม อยู่ตรงกลางหอพักนะครับเราหลุดเราชนให้พี่น้องเด้อว่าจะเฮ็ดแบบไหนครับผม สำหรับพาเพื่อนมาอัปเดตให้เบิ่งคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ ครับผม ตอนนี้ทีมสร้างก็จะได้เก็บของกลับบ้านครับผม ทำวันเดียวนะครับทำวันเดียวนะครับเสร็จเลยผู้อื่นก็จะมาใส่ประตูข้างหน้าครับพี่น้องวันอื่นอื่นเสาร์มาใส่ประตูข้างหน้า นะครับ เบิ่งฝั่งพี่น้องมาดูฝั่งด้านหลังครับผม ด้านหลังหอพักที่ติดกับโฮมที่ติดกับคาเฟ่ครับผม เสร็จแล้วนะครับ คาเฟ่ครับกำลัง built-in เดียวพี่น้องตอนนี้กำลัง built-in อยู่นะครับพี่เสือ กำลัง built-in อยู่นะครับ นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวจะยิงซิลิโคน มองได้หุ้มเนี่ยก็จะเอาปูนใส่ครับพี่น้อง เสร็จหมดแล้วเสร็จหมดแล้ว บรรยากาศเบิ่งบรรยากาศตอนแรกๆน้ำกันครับผม ใส่เบ็ดพี่น้องใส่เบ็ด ทีมสร้างยอนเบ็ด ครับพี่น้องอันนี้เป็นด้านในของคาเฟ่ครับพี่น้องกำลัง built-in โต๊ะนะครับ built-in โต๊ะเคาน์เตอร์ครับผมโอ้เป็นลายไม้อย่างสวยนะครับผม ลายไม้อย่างสวย พี่เสือนะครับพี่เสือเพิ่น built-in มาได้หลายมือแล้วครับพี่น้อง โอ้สวยงามมากนะครับพี่น้อง สวยสวยสวย สวยงามมาก เร็ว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  แล้วบ่ <laughs> พี่น้องนะ ขอบทองเลยนะครับผมขอบสีทองรวบหรูหรามากครับหรูหรา หรูหราหรูหราด้านบนก็จะใส่กระจกพี่น้อง จะใส่กระจกนะครับผมเราหลุดเราชมนะพี่น้องเด้อว่าตอนเสร็จแล้วจะออกมาแบบสวยแบบขนาดไหนครับผม อากาศดีครับผม ตอนนี้ทีมสร้าง ติดกระจกกันเลยเตรียมเก็บของเสร็จกลับบ้านแล้วพี่น้อง โอ้ด้านหน้าครับผมด้านหน้าคาเฟ่นะครับโอ้ลมเย็นครับผมลมเย็นดีมากนะครับ อากาศตอนแรงๆ บรรยากาศยามเย็น บ้านแสงทองฟินแลนด์นะครับ มื้ออื่นก็จะเดินทางนะครับมื้ออื่นทีมงานห้องพัก2 มื้อครับพี่น้องพรุ่งนี้ก็ลุยงานต่อ on tour เหมือนเดิมนะครับ on tour 21 23 24ครับพี่น้อง on tour คือเก่าคือเดิมนะครับ งามเลยพี่น้องงามเดียวห้องครัวห้องก็แล้วแหละผม ห้องครัวเราก็เสร็จหมดแล้วนะครับห้องครัวเรา เสร็จหมดแล้วเสร็จหมดแล้ว แล้วแล้วแล้ว สุดยอดสุดยอดมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ้งข้างเก่าเลยพี่น้อง อัปเดตให้ FC ช่างน้อยพาเพลินความคืบหน้าของโครงการบ้านแสงทองฟินแลนด์นะครับเนาะ ครับพี่น้องตอนนี้ช่างน้อยพาเพลินกับกลับมาฮอดบ้านแล้วครับผม มาถึงบ้านแล้วนะครับ มาดู ธุรกิจช่างน้อยพาเพลินต่อพี่น้องมาเลย ช่างน้อยพาเพลินกับเป็นช่างเย็บผ้าครับผมช่างเย็บผ้านะครับผมเย็บกางเกงครับผม อ๋อถ้าไทย FC นะคือเอาเข้ากันได้เนาะนะ
สวัสดีค่ะ
รีดงานพี่น้องรีดงานกางเกงครับผมเป็นกางเกงส่งบริษัทนะครับ บริษัทแอโร่ครับพี่น้องบริษัทแอโร่เลยครับ บริษัทแอโร่นะครับ เป็นกางเกงยางยืดด้านข้างครับผมยางยืดข้างนะครับเป็นกางเกง free size นะพี่น้องเป็นกางเกง free size ครับผมกางเกงตอนนี้มา200กว่าตัวนะครับ จะได้เร่งส่งอีกประมาณ 2-3 มื้อครับพี่น้องนะครับ สร้างมาก็เป็นสร้างเย็บผ้านะครับเนาะเย็บกางเกงส่งบริษัทครับผมเป็นธุรกิจครอบครัวพี่น้องธุรกิจครอบครัวนะครับผมเย็บผ้าแล้วก็เขาไปเบิ่งนู่นนี่นั่นซอยกันนะครับพี่น้องนะครับ ตอนเวลาบอดไปงานก็ พา ไปเกี่ยม้าพาม้าแลนแล้วก็เบิ่งความเรียบร้อยในแสงทองฟินแลนด์นะครับผมซอยกันหลายๆคนครับพี่น้อง นะครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับผมนะครับ ขั้นตอนการเฮ็ดกันหลายแบบครับพี่น้องนี่ยังไม่เข้าตัวนะครับอันนี้ เขาดึงยางแล้วนะครับว่าท่านเดี๋ยวเข้าตัวพี่น้องก็ดึงยางเสร็จแล้วก็ เข้าเป้าต่อตะขอครับผมนะครับ อันนี้เจากระเป๋าแล้วมาโพงพี่น้องเจากระเป๋าเสร็จแล้วก็มาโพงงานนะครับ โพงครับพี่น้องโพงงาน โพงแล้วก็ประกบข้างครับพี่น้องประกบข้างประกบขาในครับผม อากาศดีๆครับผมอากาศยามแรงครับผมอากาศยามแรงนะครับ ตอนแรงๆครับพี่น้อง อากาศยามแรงโอเคครับผม วันนี้สร้างนายพาเพื่อนกับอัปเดต หอพักทีมงานแสงทองฟินแลนด์นะครับผม แล้วก็มาเบิ่งธุรกิจสร้างนายพาเพื่อนไปนำครับพี่น้อง เป็นธุรกิจครอบครัวนะครับเย็บผ้านะครับผม ก็ที่66ในแล้วพี่น้องเด้อ
เย็บผ้า
<laughs> เย็บผ้าพี่น้องครับผมวันนี้ก็ทางนายพาเพื่อนขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนครับผมพบกันคลิปหน้านะครับเนาะช่วงนี้ขอขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมช่องช่างน้อยพาเพลินเข้ามาให้กำลังใจตลอดมากครับผมช่วงนี้ขอกล่าวคำว่าโชคดีมีชัยร่ำๆรวยๆสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จบนะจบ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 นะจบนะ จบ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 
หุ่น
ทุกครับโอ้ยทุกครับโอ้ยทุกครับทุกครับก็โลทุกครับเขาก็ตื่นพี่น้องเขาก็ครับโอ้ หลานเขาก็ตื่นหมดเลย ค่ะน้องอ้อมสวัสดีค่ะกันลูก
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายเลยบ๊ายบาย ลูกบ๊ายบายบ๊ายบาย น้องอามเขาก็ตื่น <laughs> หลานเลยเอ้ยจุบเอ้ย